เรามาดูกันที่ข่าวของ Google กันบ้างนี่ฮะที่เขาเนี่ยได้มีการปรับนโยบายเก็บข้อมูลนะฮะ โดยที่ Google เนี่ยประกาศปรับเปลี่ยนนโยบายนะฮะ โดยที่ให้ผู้ใช้เนี่ยนะฮะ ผู้ใช้บัญชีนะไม่มีการเคลื่อนไหวนะฮะ2 ปี ก็จะมีการลบข้อมูลที่เก็บเอาไว้ออกไปนะฮะ โดยนโยบายนี้นะจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะฮะ ทาง Google เนี่ยนะประกาศนโยบายใหม่นี้นะผ่านหน้าเว็บ Help Center ของเขานะฮะที่อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บข้อมูลนะฮะของบริการต่างๆนะฮะนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวเกิน 2 ปีนะฮะ Google เนี่ยจะทำการลบข้อมูลที่เก็บไว้ใน Google Drive เอ่ย Google Docs Google Sheets Google Slides นะฮะ Gmail Photos ทั้งหมดเลยนะฮะ โดยจะเริ่มบังคับใช้นะฮะตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้นะฮะ โดยที่เขาเนี่ยให้คำอธิบายไว้ว่าถ้าผู้ใช้ที่ไม่อยากลบนะก็จะต้องเข้ามาล็อกอินนะฮะใช้งานผ่านแอปหรือว่าเบราว์เซอร์นะเพื่อให้บัญชีเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะฮะนอกจากนี้นะฮะก่อนหมดเวลา 3 เดือนเนี่ยจะมีการส่งแจ้งเตือนไปยังแอปหรือและอีเมลที่ลงทะเบียนเอาไว้นะฮะเพื่อให้เราเนี่ยเข้ามาล็อกอินก่อนที่ข้อมูลเราจะถูกลบนั่นเองนะฮะแต่ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งาน Google Photos นะเป็นเวลา 2 ปีเนี่ยแต่ยังใช้ Gmail เป็นประจำเลยนะฮะเคสนี้เนี่ยเฉพาะรูปและวิดีโอที่อยู่ใน Google Photos นะฮะจะถูกลบนะฮะแต่ข้อมูลใน Gmail เนี่ยจะยังอยู่เหมือนเดิมเนื่องจากว่าเราเนี่ยยังมีการใช้ Gmail อยู่ยังต่อเนื่องนะฮะ ส่วนการเปลี่ยนครั้งนี้นะจะมีข้อยกเว้นนะสำหรับบุคคลที่ ใช้ Google One ที่เสียบริการรายเดือนนะฮะก็จะได้รับข้อยกเว้นนี้ตรงนี้ไปเนาะแล้วก็รวมถึง Google Workspace นะ G Suite for Education แล้วก็ G Suite นะสำหรับองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะฮะ